ใครมองหารถ โฟร์ wheel สี่ประตูอยู่นะครับ ต้องคันนี้เลยครับ Nissan N P สามร้อย ครับ ปี สองพันสิบหก รถสวยๆ เดิมๆ บางๆ ครับ มือเดียวนะฮะ ยางใหม่ๆ ปี ยี่สิบสี่ ครับ นี่ครับผม มาพร้อมหลังคาไฟเบอร์นะฮะ รถน่าใช้นะฮะ ตัว วี แอล ตัวท็อปนะ นี่ โฟร์ wheel มีบันไดข้าง มาดูห้องเครื่องนะครับ รถยังไม่ล้างนะฮะ อาจจะมีเลอะเทอะเล็กน้อยครับ ซ้ายขวาเดิมครับ ฝาโปร่งเดิมครับ คานหน้าเดิมๆ นี่ครับ ล้อแม็กสวยๆ ภายในเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าสีดำนะฮะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอแอร์ออโต้เลขไมล์ประมาณ สองแสน นะฮะ นี่ครับผม รถสวยนะครับ น่าใช้ครับ ค่าตัวเบาๆครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เช็คราคาท้องตลาดก่อนได้นะครับ สนใจทักมาได้เลยขอบคุณครับ